สุโอ โอนคงเป็นบางราว
เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ที่บริเวณปากทางเข้าวอล์คกิ้งสตรีทพัทยาใต้ หน้าร้านเดอะสโตนเฮ้าส์ นางอำพรแก้วแสง ประธานกตตรสภ.เมืองพัทยา และผู้บริหารร้านเดอะสโตนเฮ้าส์ ร่วมกับเพื่อนพี่น้อง ประกอบด้วยชมรมผู้ประกอบการกลางคืน ผู้บริหาร Three Mermaids Cafe and Restaurant อำเภอบางละมุง ผู้ประกอบการ Walking Street และพนักงานร้านเดอะสโตนเฮ้าส์ ร่วมเปิดโรงทานแจกอาหาร ขนมจีนน้ำยาป่าและน้ำยากะทิ จำนวน สองร้อย กิโล แกงไก่หน่อไม้ดอง ส้มตำ พิซซ่า เครื่องดื่ม ไอศกรีม และขนมขบเคี้ยว ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนและพนักงาน ภายในถนนคนเดิน Walking Street ในวันนี้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางมาเข้าแถวรับแจกอาหารปรุงสุก สร้างรอยยิ้มทั้งผู้รับและผู้ให้เป็นอย่างมาก ทั้งนี้ที่ผ่านมาในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นางอำพรแก้วแสง ประธานกตตรสภ.เมืองพัทยา และกลุ่มผู้ประกอบการและหลายภาคส่วน ได้มีการเปิดโรงทานแจกอาหารปรุงสุก และเครื่องดื่มให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพนักงาน ลูกจ้างผู้มีรายได้น้อย และยังเป็นการตอบแทนสังคมอีกทางหนึ่งด้วย
เนื่องจากในวันเกิดนะคะก็ก็อยากทำให้พี่น้องได้กินกันนะคะขอให้ทุกคนมารับประทานอาหารฟรีกันได้เลยนะคะอย่างน้อยก็หนึ่งมื้อที่ได้ช่วยพวกเราประหยัดค่าใช้จ่ายไปนะคะก็วันนี้เป็นวันเกิดเนื่องด้วยวันเกิดปีนี้ก็อยากให้สิ่งดีๆกับทุกๆคนนะคะแล้วก็ทั้งลูกน้องบริวารทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ใน Walking Street แล้วก็คนเดินไปเดินมาแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะให้ทุกคนได้กินอาหารอร่อยๆแล้วก็ ได้แต่สิ่งดีๆนะคะพอดีวันนี้เราก็มีเพื่อนๆนะคะจากชมรมสมาคมคนกลางคืนนะคะและอุตสาหกรรมบันเทิงการท่องเที่ยวเมืองพัทยาแล้วก็ สภ.เมืองพัทยาแล้วก็แล้วก็อำเภออำเภอบางละมุงแล้วก็เมืองพัทยาแล้วก็พี่น้องๆทุกคนที่ได้แบบร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ช่วยช่วยกันจัดค่าอาหารมาแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆเราได้กินอาหารอร่อยๆกันก็วันนี้เป็นวันดีๆนะคะก็มากินให้อร่อยๆนะคะมีแต่ความสุขนะคะขอให้กินแล้วมีแต่ความสุขทุกคนนะคะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy